สยามอเมซิ่งพาร์คต้อนรับสมาคมสวนสุขโลก ไอแอปป้า จัดประชุม ไอแอปป้า อี ดี ยู ทัวร์สยามอเมซิ่งพาร์คหนึ่งในงาน ไอแอปป้า เอเชียนเอ็กโป สองพันยี่สิบสี่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในแวดวงอุตสาหกรรมแหล่งท่องเที่ยวนานาชาติ พร้อมเสวนาเจาะลึกอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยครับดร.ชัยวัฒน์เหลืองอมรเลิศประธานที่ปรึกษากลุ่มบริษัทสยามพาร์คซิตี้บอกว่าสวนสยามและสยามอเมซิ่งพาร์คเข้าร่วมสมาชิก ไอแอปป้า มากว่า สี่สิบ ปีแล้วครับ
เสร็จแล้วก็เห็นความสำคัญของประเทศไทย ปีนี้ สมาคมเลือกตั้ง ให้คุณวุฒิชัยเหลืองอมรเลิศลูกชาย คนที่สอง ขึ้นไปเป็นนายก สมาคม เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีแก่ ประเทศไทย แล้วก็ทั่วโลกรู้จัก เอเชียเป็นคนหนึ่งคนแรกของเอเชีย
คุณวุฒิชัยเหลืองอมรเลิศประธานสมาคมสวนสุขโลกบอกว่า ไอแอปป้า ก่อตั้งมากว่า หนึ่งร้อยหก ปีแล้วครับ
เป็นสมาคมที่รวมสวนสนุกสวนน้ำสวนสัตว์พิพิธภัณฑ์ทุกอย่างที่เกิดมนุษย์สร้างเนี่ยให้มาอยู่ด้วยกันเพราะว่ามันเป็นองค์กรที่ทำให้เกิดมาตรฐานเกิดความแลกเปลี่ยนข้อมูลและทำให้เกิดความประโยชน์กับองค์กรโดยรวม
ในฐานะประธานสมาคมสวนสนุกโลกก็เลยเชิญสมาชิกที่มีกว่า หนึ่งร้อย ประเทศเข้าร่วมประชุม ไอแอปป้า เอเชียนเอ็กโป สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศไทยเพื่อช่วยยกระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยครับ
เชิญชวนให้สมาคมมาจัดงานที่ประเทศไทยเนี่ยเพราะเราอยากจะให้ผู้ประกอบการคนไทยได้มีโอกาสเจอผู้ประกอบการแล้วก็ซัพพลายเออร์แล้วก็ผู้ผลิตเครื่องเล่นอุปกรณ์ supply ต่างๆของธุรกิจนี้เพื่อจะได้ได้เห็นว่ามันมีอะไรสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในต่างประเทศมีอะไรที่เกิดขึ้นรอบๆโลกเพื่อที่จะเอามาพัฒนาประเทศไทยให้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 มีส่วนที่เป็นมนุษย์สร้างให้มันมีความเข้มแข็งมากขึ้น
ด้านคุณกิติพงศ์ประธานทองผู้อำนวยการฝ่ายโฆษณาประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.ก็บอกว่าสวนสนุกเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่จะช่วยผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยครับ
แล้วก็สวนสนุกเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แค่ว่ามาเล่นเครื่องเล่นนะครับมาสนุกกับสวนน้ำนะยังมีร้านอาหารมีโชว์ของประเทศไทยอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเป็น outlet สำคัญในการส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้นะครับเข้าอกเข้าใจวัฒนธรรมไทยด้วย เพราะหลาย ๆ ที่มีการมีโชว์วัฒนธรรมไทยด้วยนะครับรวมถึงมีการเสิร์ฟอาหารไทยนะครับก็นั่นแหละครับเป็น outlet สำคัญในการส่งเสริมเรื่องซอฟต์พาวเวอร์
สมาชิก ไอแอปป้า ต่างชอบใจซอฟต์พาวเวอร์ไทยมีหวังดังไกลระดับโลกครับ
มีการประชุมในประเทศไทยแล้วเนี่ยเรามีโอกาสมาก ๆ เลยที่นำเสนอคอนเทนต์ของประเทศไทยนะครับไปสู่สวนสนุกทั่วโลกนะครับเห็นว่าเรามีของดีในอนาคตอาจจะเห็นการรำไทยอาหารไทยอยู่ที่ดิสนีย์แลนด์ก็ได้
รองศาสตราจารย์พิเศษ ดรสุชานี แสงสุวรรณ ประธานศูนย์ศิลปวัฒนธรรมไทย หลวงวิเศษสาครฤทธิ์ก็บอกว่าศิลปวัฒนธรรมไทยมีอยู่ทั่วประเทศแตกต่างกันไปไม่ซ้ำไม่จำเจ ไม่ล้าสมัยด้วยครับ
ในโลกออนไลน์เทคโนโลยีมานำเสนอนะคะ มันก็ทำให้เกิดความตื่นตาตื่นใจนะคะเนี่ยอย่างฮอลล์ใหญ่ของที่นี่เนี่ยเราอาจจะมีการแสดงที่มันโอ้โหแบบ เรียกว่าแสงสีเสียง การแสดงเป็นมัลติมีเดียต่างๆนะคะ ก็เราใช้เอ่อเอ่ออะไรเทคโนโลยีไงคะเข้ามาเสริม เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีวันล้าสมัยแล้วค่ะ แต่หลักการของเราก็ยังเป็นศิลปะวัฒนธรรมของชาติค่ะ
ช่วงถามแรงตอบแรง รัฐบาลจะมีส่วนร่วมยังไงเพื่อให้การประชุมของ ไอ เอฟ พี เอ ในประเทศไทยครั้งนี้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
ภาคเอกชน หรือจะเป็นบริษัทองค์กรอย่างใดอย่างหนึ่ง เพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ บทบาทของรัฐบาลงบประมาณค่ะ รัฐบาลควรจะจัดสรรงบประมาณค่ะ อันนี้คือสำคัญมาก นะคะ ในการที่จะส่งเสริมทั้ง การท่องเที่ยว การศิลปะวัฒนธรรม นี่คือการส่งเสริมเศรษฐกิจ และการสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพ ให้กับประชาชนทั้งประเทศค่ะ
การท่องเที่ยวมีอยู่หลายประเภท สวนสนุก extreme sport ก็เป็นการท่องเที่ยวอีกประเภทหนึ่งที่เมืองไทยมีอย่างครบวงจรนะครับ เจ้านาย